สวัสดีครับ สวัสดี FC ผู้ติดตามทุกคนนะครับ มื้อนี้เราก็อยู่ที่ตลาด
ใช่จ้ะ ปลาเกือบ 200 โล เอาไว้ตัวละ 5 โล 6 โล
ลูกใหญ่ก็ขายแทน
เราอยู่ที่ตลาดบ้าน
ปลาขึ้นให้บุญมาหลายโพดละแบ่งขายลงมา
บ้านหยังนะ บ่แม่น <laughs> ตลาดบ้านดงขุมข้าวนะครับ
ปลาธรรมชาติเลยค่ะ ปลาเนี่ย ปลาปล่อยอันนั้นเลย แจ้อวนจ้า แจ้อวน
โล
จ้า
โลแล้ว
ได้โลเลยนะ
เอาโลกับขีดบ่เป็นหยัง
ขีดไป เพิ่นเอา เพิ่นเอา
ปลาปากตัวใหญ่เนาะ
มันก็คาวเหมือนเดิม ดิฉัน กี่บาทอะ 90
มีเงินทอนอยู่บ่ มีไปด้วยอยู่บ่ มันก็ 120 120
โอ้ ตัวใหญ่ขนาด
บ่แม่นเนาะ โลละ 60 บาท
โลละ 60 อีกครึ่งหนึ่งก็ 30 บาท จะเป็น 6 7 8 9 90 บาทแม่เอ้ย
80 บาท
โอ้ย
ขอบคุณนะคะ
บ่ซ้อนถุงเพิ่นแม่
ค่อยซื้อค่ะ บอกให้แล้วก็ฟ้าค่อยแจ้อวน
โลละ 60 บาทนะครับ
ก็เมื่อยแล้วเนาะ
ปลาเกือบ 200 โล เอาตัวละ 5 โลนะไว้
นะ
คือเรากิน 150 บาทแล้วเนาะ
ฮะ
เรากิน 150 บาท
บ่ นี่ครับ ปลา ได้ปลา มีหลายอย่างอยู่นะครับ ตลาดนี้ หมูเห็ดเป็ดไก่ก็มีครับ
ใหญ่ๆ ก็อ่อนจ้า 50 บาท
กะจิรอครับ
กิโล 50 แล้วก็ 20 บาท
ใส่เกลืออยู่
ใช่จ้ะ
นั่นมันจาง
มีทุกอย่างครับ มักพริกของบ้านๆ นะครับ
แม่นนะ
เออ มีข้าว โอ๊ย อยู่ดีมีแฮงค่ะ แข็งแรงเลย ไอ้ซินขายหยัง
อันนี้ผักหยังนะครับ อันนี้ผักหยัง อ๋อ
ผักหอมลูก
ฮะ
มาละ 10 บาทลูก เป็นอะไรอยู่ดีไม่แห้งเลย
ทางเฮาบ่เห็นจักเทื่อ
ทางเฮาแปลง
บ่แปลงปานใดเลย
เอามีเลยเธอ ค่ะ ผักเน่าค่ะ ผักเน่า อันนี้นะ
โอ้ ผักเน่านะ
ผักอีตู่
5 บาท ซื้อซอยเดียว ไม่หมดเลย เอาผักมันมีผักหอมเปรย์ เขาบ่ได้เห็นได้ คันบอก เออ
ซื้ออยู่ลูก ซื้ออยู่เด้อ 25 บาทลูก
เอาค่ะ
5 บาท
อัน
ใส่ค่ะ เอาไป เอาเข้า
เอาเลย
เอาไป เอาไป ไม่ต้องทอนเขาดอกเข้า
แล้วเราอยู่บ้านใด อ๋อ
อยู่บ้าน
บ่ นี่แหละครับ บรรยากาศตลาด ตลาดบ้านๆ เฮานะครับ
กินไหมหนังไก่ เอาไหม
บอกแล้วแต่เธอ นี่ก็เป็นบรรยากาศตลาดบ้านดงขุมข้าวนะครับ นี่บรรยากาศ
ตกกลางคืนนอนกระสับกระส่าย นอนดิ้นนอนร้ายเยี่ยวรดที่นอนเหงื่อหัวออก
สมุนไพรก็มีนะครับ
ลูกคันก้น
มีให้ซิมได้นะครับ
อาการอย่างนี้นะครับ ลูกหลานของท่านมีพยาธิเส้นด้ายอาศัยอยู่ในลำไส้อย่างแน่นอน มันคอยแย่งกัดกินอาหาร ทำให้ลูกหลานของท่านผอมโซพุงโลก้นตอดพุงป่องร้องกินร้องหิวไม่เป็นเวลา อย่าปล่อยไว้นะครับ นอกจากจะทรมานลูกหลานเราแล้วนะครับ มันก็พาลจะทำให้เราซึ่งเป็นพ่อแม่ไม่ได้พักผ่อนไปด้วย
คนก็เริ่มกำลังจะมาครับ เพราะว่ามันฮ้อนนะครับ
ถ่ายพยาธิที่มีผลชะงัดในการฆ่าถ่ายพยาธิ รับประทานง่าย ถ่ายปกติ
นี่ก็พามาชมบรรยากาศตลาดบ้านดงขุมข้าวนะครับ อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครนะครับ
ขึ้นชื่อว่าเป็น
ก็อยู่ห่างจากตัวจังหวัดประมาณ
ตายเกลี้ยงไม่เหลือครับ
20 กว่าโลนะครับ
ออกจนหมดยกลัง รับประทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ครับผม เป็นยาลูกกลอนที่ทำจากผลมะเกลือแก่นหาด ใบมะขามแขก เล็บมือนาง ยาดำนำมา
นี่ก็ได้ปลา
ต้มเคี่ยวรวมกันจนน้ำมันแห้งเหือด และเอาตัวยานั้นมาผสมกับน้ำผึ้ง ปั้นเป็นลูกกลอนบรรจุห่อมิดชิดปิดฉลากขายเพียงห่อละ 10 บาทเท่านั้น เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ยังได้กินไข่ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายยังได้กินเนื้อ เลี้ยงเสือเลี้ยงจระเข้ยังเอาออกมาหาเงินได้ แต่ถ้าหากเลี้ยงพยาธิมีโอกาสตายอย่างเดียวครับพี่น้อง ซื้อหายาถ่ายพยาธิของเรา
มันน้อย มันน้อย
ประการสำคัญครับ ท่านต้องหลีกเลี่ยงในการทานอาหารสดๆ ดิบๆ เพราะมันเป็นสาเหตุสำคัญในการทำให้เกิดพยาธิในลำไส้ คนเราเมื่อมีพยาธิแย่งกันกินอาหาร
<laughs>
มันก็จะทำให้ร่างกายอ่อนเพลียง่าย แล้วก็มักจะมีโรคแทรกซ้อน
คลิปนี้ก็พามาชมบรรยากาศตลาดนะครับ ตลาดนัดยามแลง ตลาดนัดบ้านๆ เฮานะ
เต้งถือว่าอีแม่มันใส่ได้บ่
ได้อยู่มั้ง
แม่มันใส่ได้อยู่บ่
คลิปนี้ก็พามาเลาะตลาด ตลาดน้อยนะครับ ตลาดนัด
มันกิโลกว่าผู้ใด เด้ ตัวดีก็มี ตัวดีทับๆ อยู่ก็มี
ไปเลาะ ไปเลาะ
โอ้ย เขาพามาก็มา
ปลาค่อครับ
ข่อยซื้อไป สะออน แม่ก็ขาย
ปลาแล้ว
ก็มาเลาะ
นั่งอีกก็ได้
เขาก็บอกซื้อมาสิดัง
ไข่นกกระทาครับ นี่ก็แนวอ้อยไฟนะครับ
ตาก็มีค่ะ
30 ค่ะ
นี่ค่ะ ซักไปดูผมไปกินมานี่
จะถุงคะ
เออ เป็นยังครับ
30 ค่ะ ชิมได้
เอามันเหมาะมากอีกเนาะ
กระเทียมพริกไทยจ้า
กระเทียมเทนะจ๊ะ ขนมถ้วยจ้า
โอเคค่ะ
นี่ครับ บรรยากาศตลาดบ้านดงขุมข้าวนะครับ ไปครับ ไว้เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็พาย่างเลาะตลาดนะครับ หาซื้อแนวกินก่อนครับ